วิกฤตการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในประเทศไทยขณะนี้นะครับทำให้ทุกคนแต่ละอาชีพนั้นก็มีการปรับตัวที่แตกต่างกันออกไป แต่สิ่งหนึ่งที่มีการปรับตัวและมีการป้องกันอย่างดีเยี่ยมก็คือชุมชนแต่ละชุมชนครับ วันนี้ครับผมมาชมชุมชนวัดลานนาบุญ เขาจะมีการจัดการในการป้องกันโควิด -19 อย่างไรบ้างไปดูกันครับ โดยชุมชนวัดลานนาบุญจังหวัดนนทบุรีที่ตื่นตัวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เป็นอย่างมาก ก็ได้ให้คนในชุมชน รวมถึงอาสาสมัครระดับชุมชน ฝึกฝีมือการทำหน้ากากอนามัยแบบผ้าให้กับคนในพื้นที่ ซึ่งแม้จังหวัดนนทบุรีจะมียอดการติดเชื้อเป็นลำดับต้นๆของประเทศ แต่ชุมชนวัดลานนาบุญแห่งนี้กลับยังไม่มีผู้ติดเชื้อแม้แต่คนเดียว อันมาจากความร่วมมือและความมีวินัยในระดับชุมชน ที่ฉีดยาฆ่าเชื้อบ่อยครั้ง พร้อมอาสาสมัครที่นำความรู้จากสาธารณสุข มาแนะนำการป้องกันให้กับคนในชุมชน ทั้งการสวมหน้ากากอนามัยให้เป็นนิสัย การล้างมือให้บ่อยครั้งตามหลักสาธารณสุขแนะนำ ด้านคุณพี่เจริญศรีหวังอนุตระประธานชุมชนวัดลานนาบุญ ได้อธิบายความร่วมมือของคนในชุมชนที่ได้ผลิตหน้ากากอนามัยแบบผ้าเพื่อใช้ป้องกันตัวเอง ซึ่งมีหลากหลายแบบด้วยกัน ทั้งเด็ก ผู้ใหญ่รวมถึงพระสงฆ์โดยจะให้ฟรีตามแต่ละบ้านในพื้นที่ชุมชน ขณะที่การเข้ามาของคนในชุมชนนอกพื้นที่ ก็ได้รับการสนับสนุนเครื่องมือวัดไข้จากสาธารณสุข เพื่อตรวจเบื้องต้นให้เกิดความมั่นใจกับคนในชุมชน
ว่าเราจะทำยังไงดีนะคะ เพราะว่าชุมชนเราเป็นชุมชนเปิดมีคนเข้าออกเนี่ย เราก็เลยรวมตัวกันทำเจลนะคะ ทำเจลแล้วก็ทำหน้ากากอนามัย ครั้งแรกเราทำให้พระก่อนนะคะทำถวาย
อันนี้สำหรับสีของพระสงฆ์เลยใช่ไหม
ของพระสงฆ์ค่ะครั้งแรกเราทำให้พระก่อนเย็บด้วยมือนะคะด้นด้วยใจเมื่อแต่แรกไม่มีจักรทำด้วยมือนะคะ แล้วก็แจกถวายพระนะคะ
และอย่างสีอื่นๆนี่ก็คือแจกให้คนใน
สีอื่นนี่แจกคนในชุมชนค่ะ เราก็แต่ตอนนี้แจกไปบ้างแล้ว แต่ยังมีเหลืออยู่ทำเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะ
คือให้ฟรีเลย
ให้ฟรีค่ะ ให้ฟรีก็เรามีอสมแบ่งการทำงานออกไปเป็นโซนทั้งหมด5โซนนะคะ เพราะว่าเราไม่แค่มีแค่ซอย
ครับ
เรามีเนี่ยไปเรามีดูแลทั้งหมดถนนที่ผ่านชุมชนเรา3ถนนด้วยกันถนนนครอินทร์ถนนประชาราษฎร์ถนนกรุงเทพนนท์ ที่มีชุมชนของเราไปอยู่ เพราะนั้นเราก็จะมีการให้เบอร์โทรศัพท์แล้วตัวเราก็จะไปหาเขามีอะไร เขาก็โทรหาแล้วก็มาหาที่ชุมชนนะคะ
ครับ
มีอะไรก็จะแจ้งใครเป็นไรเขาก็แจ้งเราเราก็ประสานงานกับเทศบาลแล้วก็สิ่งแวดล้อมแล้วก็ของรพสต.ตลาดขวัญค่ะ
ครับผม
แจ้งให้เลยว่าเป็นอย่างนี้
ทีนี้คนในชุมชนนี่ก็คือให้ความร่วมมือดีหมดเลย
ให้ความร่วมมือดีค่ะให้ความร่วมมือดีมีอะไรบอกอะไรก็เชื่อฟังกันบอกว่าให้ทำอะไรกลัวกันก็ช่วยกัน ดีใจที่มาเป็นประธานชุมชนวัดลานนาบุญ
แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ของคนในชุมชนแห่งนี้ก็คือการสนับสนุนช่วยเหลือและผลักดันให้คนในชุมชนแห่งนี้มีวินัยในการป้องกันตัวเอง ก็คือเจ้าอาวาสวัดลานนาบุญที่มีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากในการสนับสนุนการทำหน้าที่ของอาสาสมัครในชุมชน และแม้คนในชุมชนวัดลานนาบุญแห่งนี้จะมีประชากรทั้งสิ้นกว่า 3,000 คนก็ตาม แต่ภาพรวมก็ยังไม่มีการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่อย่างใด นั่นก็เพราะแนวทางการป้องกันที่มีอย่างสม่ำเสมอนั่นเองประพลพัฒน์ปานเกียรติรัตน์ถ่ายภาพสรทันเหมพิพัฒน์ทีมข่าวททบ 5 รายงาน
นอกจากสถานการณ์